นิยายรักเรื่อง เพลย์บอยพ่ายรัก แต่งโดยตา Anutta ตอนที่สิบสอง เมื่อจักรกฤษอยู่ที่ภูเก็ต เขามักจะทำหน้าที่คอยเป็นสารถีให้กับช่อฟ้าอย่างไม่อิดออด เขาพาช่อฟ้ามาที่ตลาดตอนเช้า ซึ่งตอนนี้เต็มไปด้วยผู้คนมากมายแม้จะไม่สว่าง เพื่อมาเดินจับจ่ายซื้อของ เขาจอดส่งช่อฟ้าที่หน้าตลาดก่อนที่เขาจะขับรถเลยไปหารถ หาที่จอดรถซึ่งอยู่ไม่ไกล เมื่อได้ที่จอดเรียบร้อยแล้ว เขาจึงจะเดินกลับไปหาเธอ แต่ยังไม่ทันจะถึงตรงที่ช่อฟ้ายืนอยู่ เขาก็ต้องรีบออกตัววิ่งอย่างรวดเร็ว เมื่อเห็นว่ามีรถยนต์คันหนึ่งกำลังพุ่งตรงมาหาช่อฟ้าอย่างไม่คิดจะเหยียบเบรก จังหวะที่เขาเข้าไปคว้าตัวของช่อฟ้าเอาไว้ได้ รถยนต์คันนั้นก็พุ่งชนเข้ากับแผงผักเต็มแรง เฉียดเขากับเธอไปเพียงนิดเดียวเท่านั้น ช่อฟ้าตัวสั่นเทาด้วยความหวาดกลัว เมื่อทุกอย่างสับสนวุ่นวายไปหมดรอบตัวของเธอ เสียงตูมสนั่นนั้นทำให้เธอหูอื้อ ความรู้สึกหลากหลายอย่าง ทั้งตกใจ ทั้งเจ็บ มันตีกันวุ่นวายไปหมด เธอรู้แค่ว่ามีใครบางคนกอดเธอไว้ เธอจึงค่อยๆเงยหน้าขึ้นมองแล้วก็ต้องตกใจ เมื่อเห็นว่าตอนนี้ศีรษะของจักรกฤษกระแทกอยู่กับแท่นปูน เลือดสีแดงสดที่ไหลออกมาข้างๆ ทำให้เธอต้องรีบลุกขึ้นอย่างรวดเร็ว แม้จะรู้สึกปวดที่ข้อเท้าและแผ่นหลัง แต่อาการของจักรกฤษที่นอนแน่นิ่งนั้นน่าเป็นห่วงยิ่งกว่า คุณกฤษ คุณจักรกฤษ ช่อฟ้าตะโกนเรียก เมื่อเขาไม่ได้สติเธอก็เรียกอีกครั้ง แต่มันยังคงเหมือนเดิม เขาไม่ตื่น ความกลัวเริ่มเข้ามาเกาะกุมหัวใจ บวกกับเลือดที่ไหลอย่างต่อเนื่อง ทำให้เธอกลัวมากขึ้นทุกทีทุกที ดวงตากลมโตเริ่มเอ่อคลอไปด้วยหยาดน้ำตา คุณครับ คุณครับ เป็นอะไรหรือเปล่า มีชายวัยกลางคนคนหนึ่งเดินเข้ามาหาเธอ พร้อมกับช่วยดูอาการของคนเจ็บ ผมเป็นหมอครับ ตอนนี้กำลังเรียกรถพยาบาลให้แล้ว คุณต้องใจเย็นๆก่อนนะครับ อย่าเพิ่งโดนตัวคุณผู้ชายมากด้วย เพราะเราไม่รู้ว่าจะมีส่วนไหนได้รับบาดเจ็บอีกบ้าง ช่อฟ้าพยักหน้าหงึกๆ ตัวของเธอยังคงสั่นเทา ดวงตาของเธอจ้องมองจักริดไม่คลาดสายตา เธอแทบจะไม่รับรู้อะไรเพราะเธอเองก็ได้แต่จับมือเขานิ่ง น้ำตาของเธอไหลพรากอย่างไม่สามารถกลั้นได้ ไม่ถึงสิบห้านาทีรถพยาบาลก็มาถึง เธอและเขาถูกพาขึ้นรถพยาบาลไปด้วยกัน ตามมาด้วยคนขับรถยนต์คนดังกล่าวที่ถูกหามขึ้นไปอีกคัน ตลอดทางระหว่างไปถึงโรงพยาบาล ช่อฟ้าได้แต่เรียกชายหนุ่มอยู่เป็นระยะระยะ แต่เขากลับไม่ตอบ ไม่มีอาการตอบสนองและไม่รับรู้ ไม่ขยับร่างกายเลยแม้แต่เพียงนิดเดียว ใจจนใจของเธอเริ่มไม่ดี เมื่อมาถึงโรงพยาบาล จักริดก็ถูกพาเข้าห้องฉุกเฉินทันที โดยมีคุณหมอคนที่คอยดูแลที่ตลาดติดตามมาด้วย ส่วนช่อฟ้าเองก็ถูกกันตัวให้อยู่ข้างนอก ซึ่งเป็นจังหวะที่คิมหันวิ่งมาถึงพอดี ช่อ ช่อฟ้าเกิดอะไรขึ้น คิมหันถามเธออย่างตกใจ และมือสั่นๆของช่อฟ้าก็เต็มไปด้วยเลือด พี่คิมคะ พี่คิม คุณ คุณ คุณกฤษเขา เขาโดนรถชน เธอบอกด้วยน้ำเสียงอันสั่นเครือและหวาดกลัว เมื่อได้ยินดังนั้น คิมหันก็ตกใจมาก แต่เขามีสติมากกว่า ถึงมือหมอแล้ว ช่อ ต้องใจเย็นๆนะ พี่ว่าช่อไปตรวจกับพี่ก่อนดีกว่า เขาสังเกตเห็นเธอมีอาการบาดเจ็บเช่นกัน แต่เธอส่ายหน้า ส่งเสียงสะอื้นอย่างไม่อาจซ่อนอารมณ์ ไม่ค่ะ ไม่ ช่อไม่ไป ช่ออยากอยู่ตรงนี้ ช่อไม่อยากทิ้งคุณกฤษไว้ที่นี่ คิมหันประคองแก้มเธอมาสบตา ช่อ ฟังพี่นะ ช่อก็เจ็บเหมือนกัน แค่ไปตรวจก่อนไม่นานหรอก เชื่อพี่นะ คิมหันปลอบเธออย่างใจเย็น แต่ช่อฟ้าแทบจะไม่สนใจฟังเลย เพราะสายตาของเธอยังคงจับจ้อง จ้องมองแต่ที่ประตูห้องฉุกเฉินนั้น และเขาจะไม่ยอมปล่อย ทั้งที่เธอสะบัดมือหนีด้วยการจูงกึ่งลาก เขาสังเกตว่าเธอมีอาการกระเพก เขาจึงพาเธอมาที่ห้องตรวจของเขาก่อนจะจับเธอให้นั่งลงบนเตียง ช่อฟ้าพยายามจะนั่งลง ช่อฟ้าพยายามจะลุกลงจากเตียงแต่ถูกคิมหันล็อกตัวไว้ ให้เธอได้ตรวจก่อน ฟ้า ช่อฟ้าตรวจก่อน แล้วพี่จะไป แล้วพี่จะพาช่อกลับไปที่หน้าห้องฉุกเฉิน เมื่อถูกปรามด้วยสายตาและคำพูดที่ออกจะดุ สุดท้ายช่อฟ้าก็ต้องจำยอม และก็ได้พบว่าที่ข้อเท้าซ้ายของเธอเริ่มบวม และเปลี่ยนเป็นสีม่วงคล้ำ เมื่อลองกดดูเธอก็ชักเท้าหนีด้วยความเจ็บ แล้วไหนจะรอยขีดข่วนตามแขนขาในร่มผ้าเจ็บไหม บอกมาให้หมดเดี๋ยวนี้ คิมหันถามเสียงดุ หลังค่ะ ช่อฟ้าถอนใจออกมาและบอกตามตรง คิมหันจึงขอโทษเธอเล็กน้อยก่อนจะเปิดเสื้อขึ้น และได้เห็นว่าที่หลังด้านซ้ายของเธอมีรอยบาดยาว และแผลก็ลึกไม่น้อย รอเดี๋ยวนะ ครู่ต่อมา เขาก็กลับเข้ามาพร้อมกับพยาบาลอีกคน และพยาบาลก็ช่วยให้เธอเปลี่ยนชุดเป็นชุดของคนไข้ ซึ่งสะอาดกว่า พยาบาลช่วยทำแผลให้เธออย่างดี คิมหันจัดการให้เธอทุกอย่างแล้ว อย่างสุดท้ายนั้นก็คือการกินยาแก้ปวดเพื่อบรรเทาอาการไปก่อน ซึ่งช่อฟ้าก็รับมากินอย่างว่าง่าย ไม่อย่างนั้นจะยิ่งช้าไปมากกว่านี้ ในที่สุดเธอก็ต้องยอมนั่งวีลแชร์ โดยมีผู้ช่วยพยาบาลเข็นมาให้ที่หน้าห้องฉุกเฉิน ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีใครออกมาเลย ระหว่างที่รอ คิมหันเห็นท่าว่าไม่ดีแน่ เขาเป็นหมอ เขาคุ้นเคยกับเรื่องนี้ เรื่องที่ต้องเผชิญอยู่ทุกๆวันสำหรับเขา เขาจึงพอมีสติมากกว่าช่อฟ้า ซึ่งเอาแต่มองไปทางประตูหน้าห้องฉุกเฉิน เขาโทรศัพท์หาพ่อแม่ของเขาเป็นอย่างแรก และพี่ชายของช่อฟ้า และชานนท์ พี่ชายของช่อฟ้าเป็นอย่างที่สอง แต่ยังเลือก ที่จะไม่โทรศัพท์ไปหาครอบครัวของจักรกฤษที่กรุงเทพ เนื่องด้วยว่าอยากดูอาการตรวจให้แน่ชัดกว่าเดิมเสียก่อน อย่าเป็นอะไรนะคะคุณกฤษ ฉันยังไม่ได้ยกโทษให้คุณเลย คุณห้ามทิ้งฉันกับลูก คุณห้ามทิ้งฉันกับลูกไปนะ คุณต้องปลอดภัยได้ยินไหม คุณกฤษ คุณต้องปลอดภัย ช่อฟ้าหลับตาลงขยับตัวอย่างอึดอัดขัดใจ รู้สึกตัวว่า เวลามันช่างเดินช้าเหลือเกิน หัวใจดวงน้อยของเธอแทบจะขาดอยู่รอนๆ ช่อฟ้า ช่อฟ้าหันมามองตามเสียง เมื่อเห็นชานนท์วิ่งกระหืดกระหอบมาอยู่ข้างวีลแชร์ เธอจึงโผล่เข้ากอดพี่ชาย แล้วร้องไห้โฮอย่างไม่อายใคร ไม่เป็นไรแล้ว ไม่เป็นไร พี่มาแล้วนะ ชานนท์ลูบ ลูบผมลูบไหล่น้องสาวอย่างปลอบโยน คุณกฤษ คุณกฤษช่วยช่อไว้ค่ะพี่ พี่ชานนท์ เธอร้องไห้สั่นสะเครือ สะอึกสะอื้น พี่รู้แล้วจ้ะ พี่รู้แล้ว คุณกฤษต้องไม่เป็นอะไรนะ เชื่อพี่เถอะนะ ชานนท์กอดปลอบน้องสาวอย่างใจเย็น แต่คุณกฤษเลือดออกเต็มเลย ช่อกลัวค่ะพี่ชา ช่อกลัว เธอเพิ่มแรงกอดพี่ชายจนแน่น ไม่เป็นไร คุณกฤษต้องไม่เป็นไร ใจเย็นๆก่อน คุณกฤษอยู่ในมือหมอแล้ว เขาจะต้องปลอดภัย ช่อ ช่อตั้งสติเอาไว้นะ ชานนท์ยังคงปลอบน้องสาว และยังคอยอยู่เคียงข้างเธออยู่ตลอดเวลากว่าหนึ่งชั่วโมงแล้ว แต่ก็ยังไม่มีวี่แววที่จะได้ออกมาจากห้องฉุกเฉิน ทำเอาคนรอแทบคลั่ง มีแค่เพียงคิมหันคนเดียวที่วิ่งวุ่นระหว่างห้องทำงานของเขา และเดินกลับไปกลับมาที่นี่ด้วยอาการร้อนรนพอกัน อีกเกือบชั่วโมงถัดมาประตูห้องฉุกเฉินจึงเปิดออก และคุณหมอที่รับตัวจักริดออกมามองหาญาติของผู้ป่วย ซึ่งตอนนั้นคิมหันออกมาพอดี จึงเข้าไปคุยกับหมอเจ้าของเคสแทน ส่วนช่อฟ้าได้แต่มองคุณหมอเพื่อฟังอาการของจักริด เป็นยังไงบ้าง คนเจ็บได้รับการกระทบกระเทือนที่ศีรษะอย่างแรง ทำให้เสียเลือดมาก ตอนนี้ปลอดภัยแล้วนะครับ แต่หมอยังไม่แน่ใจเรื่องผลเลือดคั่งในสมอง แขนขวาของเขาหัก ตามร่างกายทั่วไปปกติมีแค่รอยขีดข่วน หมอพูดเหมือนไม่มีอะไรแต่ออกจะกังวล จึงเชิญคิมหันเข้าไปคุยในห้องส่วนตัวของเขาแทน เขาค่อยๆเดินตามไปด้วยดี ถึงแม้จะมีความโล่งอกอยู่เล็กน้อย แต่เพราะอย่างน้อยเขาก็ปลอดภัย ทำให้คนที่หวาดกลัวหมดสติ ทุกคนจึงเริ่มพาช่อฟ้าไปปฐมพยาบาล ส่วนคุณหมอเจ้าของเคส รีบเผยอาการทางการแพทย์ให้คิมหันรู้เรื่อง ความกังวลส่วนตัว เพราะส่วนที่กระทบกระแทกจากผลที่ได้รับ อาจส่งผลทางสมองได้มากกว่านั้น ทำให้คิมหันกังวลว่าเขาอาจไม่ฟื้นขึ้นมาอย่างเป็นปกติก็ได้ คิมหันจัดการให้ช่อฟ้า ได้อยู่ห้องเดียวกับจักริดที่ตอนนี้ ออกมาอยู่ห้องของห้อง วี ไอ พี สำหรับคนไข้ เพราะรู้ว่าเมื่อช่อฟ้าตื่นขึ้นมาเธอจะต้องดื้อ ต่อให้โดนแยกห้องเธอก็จะเฝ้าอยู่กับจักริดอยู่ดี จึงให้พักรวมกันได้ซึ่งเป็นห้อง วี ไอ พี ของทางโรงพยาบาลเอกชน เพราะอาการของช่อฟ้าแค่เป็นลมเท่านั้น ชานนท์สงสัยมาตั้งแต่ทีแรกแล้ว เพราะเหมือนคุณหมอเจ้าของเคสของจักริดจะไม่ได้บอกอาการทั้งหมด เมื่อน้องสาวไม่ได้สติจึงถามตามความจริง มีอะไรปิดบังฉันอยู่หรือเปล่าคิม เมื่อชานนท์เอ่ยถามคนที่นิ่งงันไปเพราะคิดเรื่องอาการของน้องชายจึงสะดุ้ง และรู้ว่าตนคงปกปิดอาการของจักริดไม่ได้จึงเอ่ยบอก อาการของสมองที่น่ากลัวน่ะมันเออ คิมหันถอนใจอย่างอึดอัด เพราะห่วงน้องชายมากเหมือนกัน เลือดคั่งน่ะมันค่อนข้างน่ากลัวนะ อาจจะส่งผลต่อสมองกระเทือน กระทบกระเทือนขนาดนี้ อาจทำอะไรไม่ได้ หรือไม่ก็ อาจจะเป็นเจ้าชายนิทราหรือความทรงจำหายไปบางส่วน เลือดคั่งมันค่อนข้างน่ากลัว เมื่อฟังดังนั้น ทั้งคู่ก็ต่างนิ่งงันไป อาการหนักขนาดนี้แล้วจะทำอย่างไร ครั้งแรก ก็กะจะดูอาการก่อน แต่แบบนี้คงปิดเอาไว้ไม่ได้ก็เลยต้องบอก คิมหันยอมสารภาพ จักรกฤษต้องไม่เป็นอะไรหรอก เชื่อฉันสิ เขาต้องตื่นขึ้นมา เขาต้องรับผิดชอบลูกกับเมียของเขา ชานนท์แย้งเพื่อน และคิมหันก็พยักหน้า หวังให้มีปาฏิหาริย์ก่อนจะแยกตัวออกมา เพื่อไปโทรบอกทางบ้านของจักรกฤษให้ได้รับทราบข่าว ซึ่งคิมหันเลือกที่จะโทรบอกจักรกฤษซึ่งมีความใจเย็นมากพอที่จะแจ้งข่าวกับพ่อแม่ของพวกเขา ซึ่งเป็นเวลาเย็นแล้วที่ทั้งสามมาถึงสนามบินภูเก็ต ทั้งหมดรีบพากันไปที่โรงพยาบาล คนเป็นแม่แทบจะใจสลาย เมื่อเห็นสภาพของลูกชายสุดที่รัก แทบไม่ได้สนใจช่อฟ้าที่ฟื้นคืนสติก่อน และนั่งบนวีลแชร์อยู่ข้างเตียง เพื่อเฝ้าคนไข้ไม่ยอมห่าง พวกเขาเพิ่งได้เจอกันกับเธอเป็นครั้งแรก หลังจากที่จักรกฤษได้แต่มองสภาพของพี่ชาย จึงหันกลับมาหาช่อฟ้า เป็นไงบ้างครับช่อฟ้า เธอยกมือไหว้จักรกฤษอย่างเลื่อนลอย ก็อย่างที่เห็นนั่นแหละค่ะ ถ้าคุณกฤษไม่ช่วยไว้ ฉันคงตายไปแล้ว เธอบอกตามความจริง ก่อนจะยกมือไหว้พ่อกับแม่ของเขาที่มึงจะมีกระจิตกระใจหันมามองเธอ ใบหน้าหวานซีดเซียวที่ยังคงมีน้ำตาเอ่อคลอ และจุไรรัตน์ก็หันมาจับจ้องใบหน้าหวานที่แสดงความรู้สึกผิดของเธอ ทั้งที่มันไม่ใช่ความผิดของช่อฟ้าเลยแม้แต่น้อย ท่านจึงจับมือของเธอไว้ มันเป็นอุบัติเหตุนี่จ๊ะ อย่าคิดมากเลยนะ เธอสะอื้นออกมาอย่างห้ามไม่ได้ แต่ถ้าไม่ใช่เพราะเขาช่วยหนูไว้ เขาคงไม่เป็นแบบนี้ เธอสะอื้น สายตามองคนเจ็บที่ไม่ได้สติอย่างไม่วางตา อย่าคิดมากเลยหนู ไม่มีใครห้ามอุบัติเหตุไม่ให้เกิดได้หรอกนะ กรกฎเอ่ยออกมาด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนและใจเย็น แม้เขาจะห่วงลูกชายไม่ต่างไปจากทุกคน เธอได้แต่เงยหน้ามองทุกคน มีแต่ครอบครัวของเขาทั้งนั้นเลย เธอรู้สึกเหมือนเป็นคนอื่น เธอเป็นคนนอก และยังเป็นคนที่ทำให้จักริดบาดเจ็บ ทั้งหมดนี้ก็เพราะเธอ เชิญตามสบายนะคะ หนู หนูจะไปรอข้างนอก เธอบอกอย่างรู้ตัวดี หันมองหาใครก็ตามที่จะช่วยให้เธอออกไปได้ แต่ทว่าจักรกก็เลือกที่จะปฏิเสธ เธอก็เป็นครอบครัวของเรานะช่อ อยู่ด้วยกันซะที่นี่ล่ะ เธอสะอื้นออกมาอย่างซาบซึ้งใจ ปนเปกับความรู้สึกผิด มันเป็น มันเป็นเพราะเธอคนเดียว มันเป็นเพราะเธอ ไม่อย่างนั้นเขาคงยังอยู่ ช่อฟ้าโทษตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทั้งที่ยังไงแล้วความผิดมันก็ไม่ใช่ของเธอแม้แต่นิดเดียว จบแล้วนะคะ เพลย์บอยพ่ายรักตอนที่สิบสองเนอะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะคะ ถ้า เอ ไอ ไม่ตรวจนานนะ ก็จะได้ฟังในตอนสองทุ่มของวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมเนาะ ขอบคุณนะคะ สำหรับการติดตามรับฟังนิยายของตานะคะ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ ตาขออภัยนะคะ ตาไม่มีเวลากลับไปแก้ไขแล้วเนอะที่ตาพากผิดนะคะ ขออภัยด้วยก็อย่างที่บอกนะ ตาใช้เขียนนะคะ พอรีบแล้วมันก็เขียนผิดเขียนถูกตาขออภัยนะคะ กราบขออภัยอย่างแรงเนาะ สำหรับคนที่ไม่รู้นะคะ ตาก็ขอให้ท่านช่วยอภัยตานะคะ เพราะว่ามันเรียวจริงๆ เพราะตาทำงาน อ่า เขียนนิยายหลังจากเลิกงานแล้วเนาะ ตาก็รีบๆนะคะ แล้วก็อาจจะมีเสียงแหบบ้าง ตาก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ก็ตาก็เหมือนเดิมเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ มีอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้สำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามาเป็นเพื่อนกันทุกวันทุกวันนะคะ ตาขออนุญาตเนาะ กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปเนาะ เอาละค่ะ ไปกันเถอะ เดี๋ยวตาจะโหลดคลิปนะคะ โหลดคลิปนี้ก่อนสองทุ่มนะคะ ทุกคนจะได้ฟังกันเนาะ ขอบคุณนะคะ รักนะคะ บุญรักษา สวัสดีค่ะ